สวัสดีครับ มาดูฟุตบอลที่ชอบวันละหนึ่งตัวกันเหมือนเดิมครับ วันนี้ไปกันที่ฟุตบอลเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นบุนเดสลีกาเยอรมันครับฮัมบูร์กเจอกับแฮร์ธ่าเบอร์ลิน แข่งในเวลาตีหนึ่งครึ่งครับ เป็นนัดที่ สอง แล้วนะฮัมบูร์กเนี่ยเป็นทีมที่ได้โควต้าเพลย์ออฟจากลีกล่างของบุนเดสลีกามาครับ ส่วนแฮร์ธ่าเนี่ยก็อยู่ในโควต้าที่จะได้เพลย์ออฟจากลีกสูงสุดอ่ะ เกมแรกฮัมบูร์กบุกไปชนะแฮร์ธ่าเบอร์ลินได้นะ นั่นทำให้เกมนี้เนี่ยแฮร์ธ่าเบอร์ลินเหนื่อยแน่ๆครับ เพราะต้องกลับมาเล่นในบ้านฮัมบูร์ก บวกกับฮัมบูร์กเองเนี่ยฟอร์มในช่วงฤดูกาลที่ผ่านมาเล่นในบ้านใช้ได้เลยแฮร์ธ่าเบอร์ลินเนี่ยออกไปเยือนกลับไม่ดีซะด้วยซ้ำครับในฤดูกาลนี้ฮัมบูร์กเป็นต่ออยู่นิดๆครับ วันนี้คิดว่าถ้ารูปเกมมันเป็นอย่างนี้แล้วอ่ะเหมือนเดิมเหมือนนัดที่แล้วนะครับทุกอย่างมันจะเข้าทางฮัมบูร์กหมด คิดว่าวันนี้ฮัมบูร์กไม่น่าพลาด มีสิทธิ์บวกประตูเพิ่มได้ครับเล่นในบ้านตัวเองด้วยเพื่อการเลื่อนชั้น วันนี้ชอบแล้วก็เชียร์ฮัมบูร์กครับใครอยากร่วมสนุกกีฬาลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับกดไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ